คุณกำลังฟัง Morning Life Podcast กับผมโค้ชต้อมปัญญาม่วงแก้ว คุณเคยสงสัยไหมครับ ถ้ามองมาที่ตัวเราเองเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ รู้ได้ยังไง เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราให้คำปรึกษาคนอื่นๆ เขาเอาคำปรึกษาของเราไปแล้ว เขาประสบความสำเร็จ บางครั้งเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเราเสียด้วยซ้ำ แต่ทำไมชีวิตเราเนี่ยถึงไม่ได้มีผลลัพธ์อย่างที่มันควรจะเป็น ผมเคยสงสัยตัวเองแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนชอบเรียนรู้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เรียนรู้ได้เร็ว ทำให้ผมมีข้อมูลแล้วก็รู้หลายสิ่งหลายอย่าง ค่อนข้างจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆได้ แล้วก็หลายๆคนชอบมาขอคำปรึกษา และทุกๆครั้งที่ผมให้คำแนะนำไปแล้วเขาเอาไปทำเนี่ย เฮ้ย เขาประสบความสำเร็จ มันจึงทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเก่งนะ เรามีความรู้ เรามีความสามารถ แต่เราไม่สามารถจะสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเอง ได้เหมือนกับที่เราแนะนำให้กับคนอื่น ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ผมตั้งข้อสงสัยเนี้ยกับตัวเองเนี่ยนานมาก จนวันหนึ่งครับ ผมได้เรียนในเรื่องของการโค้ช แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Mindset ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้บ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง เปิดโลกความรู้ของผม เปิดมุมมองใหม่ๆหลายๆอย่าง จนทำให้ผมเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมมันคืออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าใครมีปัญหาแบบนี้อยู่ หรือกำลังเผชิญกับเรื่องราวแบบเดียวกับผมอยู่ วันนี้ผมเอาวิธีแก้มาให้กับทุกท่าน แต่ก่อนที่เราจะไปสู่วิธีแก้เนี่ย เรามาดูสาเหตุกันก่อน สาเหตุที่ทำให้เราเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น ข้อที่หนึ่งครับ เพราะเรากำลังติดกับดักการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย หลายๆคนเป็นคนแบบนี้ คล้ายๆกับผมก็คือว่าเราเรียนรู้ได้เร็ว เมื่อเราเรียนรู้ได้เร็วเสร็จปุ๊บ เรามั่นใจ เมื่อเรามั่นใจเราเอาสิ่งนี้ไปไปบอกกับคนอื่น ไปช่วยคนอื่น มันทำให้เขาประสบความสำเร็จ แทนที่เราจะลงมือทำบ้าง กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องเรียนเพิ่ม กลับกลายเป็นเราติดกับดักการเรียนรู้ครับ แทนที่เราจะลงมือทำ กลับกลายเป็นการไปเรียนเพิ่ม เรียนต่อไปเรื่อยๆ เรียนต่อไปเรื่อยๆ จนกลายเป็น นักเรียนมืออาชีพ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตเราดูดีๆว่า ตั้งแต่เราเริ่มต้น ตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราลงเรียนคอร์สไปเยอะมาก คุณลงเรียนไปกี่คอร์สแล้ว แล้วคุณลงเรียนไปกี่เรื่องแล้ว ผมมานั่งมองย้อนตัวเองเนี่ย เมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย ลองกลับมาเช็คตัวเองเนี่ย เฮ้ย มันมีหลายเรื่องมากที่ผมไปลงเรียนแล้วแบบสเปะสปะมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีคนบอกว่า เฮ้ย เราเก่งเรื่องนี้ เราน่าจะทำ และเราก็ดันทำมันได้ดีซะด้วย เราก็เลยไปเรียนเรื่อยๆ เรียนจนไม่มีเวลามาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว มีทฤษฎีเต็มหัวเลย แต่ไม่ลงมือทำสักที สุดท้ายกลายเป็นว่าเราสนุกกับการเรียน เราติดกับดักในเรื่องของการเรียนรู้มากจนเกินไป เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าวันนี้เนี่ย ถ้าคุณเรียนมาหลายเรื่องล่ะ คุณลองเลือกมาสักเรื่องหนึ่ง คุณลองเลือกมาสักอย่างหนึ่ง ว่าเรื่องที่คุณอยากจะใช้มันเพื่อเอามาให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันคืออะไร วิธีการก็คือเอาเป้าหมายของคุณมาตั้งครับ แล้วก็ลองเทียบดูซิว่า เรื่องที่คุณเรียนรู้มาเนี่ย เรื่องไหนมันจะช่วยให้เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายและรวดเร็วที่สุด ให้เราเอาเรื่องนั้นเนี่ยมาลงมือทำและพัฒนาต่อยอด สาเหตุข้อที่สองครับ คือการขาดการโฟกัสจนไม่ได้ลงมือทำ ปัญหาของคนเก่งเนี่ยคือเรียนรู้เร็ว เมื่อเรียนรู้เร็วแล้ว รู้สึกว่าทำอะไรก็เข้าใจง่ายไปหมด เมื่อคุณเข้าใจทุกอย่างง่าย คุณจะมองทุกอย่างเนี่ยเป็นโอกาส อันนู้นก็น่าทำ อันนี้ก็น่าทำ ไอ้นั่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดี นึกออกไหมครับ พอคุณทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ย มันยากมากเลยที่มันจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไร คุณไม่ได้โฟกัสอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ผมเนี่ยชื่นชอบหลายอย่าง เรื่องการพูด เรื่องการเป็นวิทยากร เรื่องออนไลน์ หรือเรื่องของฟุตบอล ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมทำเพจทุกอย่างเลยนะครับ แล้วเพจทุกเพจก็มีคนติดตาม แต่พอผมทำทุกๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ แล้วเมื่อเราต้องแยกประสาท เมื่อเราต้องแบ่งว่า เอ้ย วันนี้ทำอันเรื่องนั้น วันนี้ทำเรื่องนี้ มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่สามารถเอาศักยภาพที่ดีที่สุดของเราออกมาเพื่อทำให้เรื่องนั้นๆประสบความสำเร็จ คุณลองดูว่าตัวเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า คุณอยากขายของ โอ้ คุณขายทุกอย่างแหละ อันนู้นก็เอา อันนี้ก็เอา อันนั้นก็เอา คุณอยากทำออนไลน์ คุณก็ทำ คุณอยากทำออฟไลน์ คุณก็ทำ คุณอยากทำ ทำทุกอย่าง และประเด็นก็คือทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย มัน มันเริ่มต้นได้ดี พอมันเริ่มต้นได้ดีเนี่ย มันทำให้คุณไม่ได้เลือกที่จะตัดอะไรทิ้ง เสียดาย แล้วก็ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง จนในที่สุด คุณไม่ได้โฟกัส เมื่อคุณไม่ได้โฟกัส ผลลัพธ์ของแต่ละอย่าง มันจึงไปไม่สุด มันดีนะ แต่มันดีไม่สุด ผมเคยเป็นแบบนี้ครับ ทำทุกอย่างดีไหมดี ทุกคนเห็นด้วย เออดีนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่มีครั้งมีช่วงหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่าทุกเรื่องที่ผมทำมันดี แต่มันไปไม่สุดสักเรื่องหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสมัน ดังนั้นครับ คุณอาจจะต้องเลือกโฟกัสกับอะไรบางอย่างก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งนะฮะ คุณเลือกโฟกัสกับอะไรบางอย่างที่คุณอยากให้มันมีผลลัพธ์และประสบความสำเร็จ ทำเรื่องนั้นก่อนครับ แล้วค่อยกลับไปทำเรื่องอื่นๆ มันยังไม่สาย คุณมีเวลา แต่ถ้าคุณทำทุกเรื่องพร้อมกัน คุณจะมีเวลาไม่พอสำหรับเรื่องไหนเลยสักเรื่อง ประการที่สามครับ สุดท้ายสิ่งนี้สำคัญมากๆ ก็คือขาดพลังที่จะทำให้คุณสามารถลงมือทำมันได้อย่างต่อเนื่อง ความต่อเนื่องคือความแตกต่างของคนที่สำเร็จกับไม่สำเร็จ คนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาเก่งกว่าคนอื่นเท่านั้นนะครับ แต่มันคือคนที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้วไม่หยุด นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ย มันเป็นจริงเสมอ กระต่ายวิ่งเร็วกว่า แต่เต่าไม่เคยหยุดเดิน และเราก็จะเห็นเต่าเข้าเส้นชัยอยู่ตลอด และตัวเราก็จะกลายเป็นกระต่ายที่มายืนงงกับตัวเองว่า ทำไมเราแพ้เต่าวะ ทำไมเต่ามันถึงเข้าเส้นชัย ทำไมเต่ามันถึงชนะเรา ทั้งๆที่เราเองก็เก่งกว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ขาดความต่อเนื่องในการลงมือทำ แต่ปัญหาของผมถูกแก้ไขด้วยหนังสือเล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Magic The Magic ไม่ใช่แค่หนังสือ แต่ The Magic เนี่ยคือ Action Plan Action Plan ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังอย่างล้นเหลือในทุกๆวัน ผ่านทาง Action Plan ทั้ง ยี่สิบแปด วันที่อยู่ในหนังสือนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองขาดพลัง แล้วอยากมีพลังในทุกๆวัน คุณสามารถเข้าไปที่คอร์ส ยี่สิบแปด วัน มหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตที่ผมเปิดให้ฟรีๆได้ ทั้งหมดเนี่ยคือกระบวนการที่ผมถอดออกมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Magic เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียเวลาไปอ่าน คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย คุณจะสามารถ เรียกพลังให้กับตัวเองได้อย่างไร และเมื่อคุณครบทั้ง ยี่สิบแปด วันแล้วนะครับ มันจะกลายเป็น นิสัยใหม่ มันจะกลายเป็นคนใหม่ที่อยู่ในร่างเดิมก็คือตัวคุณเอง คุณจะได้ค้นพบตัวตนของคุณที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ขอเข้ากลุ่มเอาไว้ให้ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์เพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และนี่คือ Morning Life สำหรับวันนี้ครับ ฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็อยากได้เรื่องไหนในการพัฒนาตัวเองก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับ สองช่องทางในการติดตามครับ Facebook Fanpage ปัญญาม่วงแก้วโคสตอมนะครับ แล้วก็ YouTube Channel Coachtom Story ก็จะเอาไปลงย้อนหลังไว้ให้ เราพบกันแบบนี้ครับ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งกับ Morning Life Podcast กับผมโค้ชต้อมปัญญาม่วงแก้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ